วิธีการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ซึ่งสามารถตรวจสอบตัวเองได้ง่ายๆ ผ่านลิงก์เว็บไซต์ของพม.ครับ โดยสามารถตรวจสอบได้ที่ โควิด ดอท เอ็ม ขีดกลาง โซไซตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วกดตรวจสอบสิทธิ์ก็จะทำให้ทราบได้ว่าเราได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพัน บาทนี้หรือไม่ ซึ่งบางคนได้รับสิทธิ์ถึง หกพัน บาทเลยครับ ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มเปราะบาง โอนเงินวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสาม ทางพม.ได้เปิดเผยช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์สำหรับการรับเงินเยียวยา สามพัน บาทออกมาครับ ซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปกดตรวจสอบสิทธิ์ หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นว่า ท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาของกระทรวงพม.ครับ หากกรณีที่ไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นว่า ท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจากหน่วยงานอื่นของรัฐแล้วครับ จึงไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทครับ ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาทนี้จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการอื่นๆ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทของกลุ่มเปราะบาง ก็คือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเกษตรกร หรือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน หรือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคม หรือผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามพัน บาทไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ที่โอนให้ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสาม วันนี้ครับ นี่ก็เป็นวิธีการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทกลุ่มเปราะบาง จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมีวิธีตรวจสอบด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักครับ ซึ่งลิงก์เว็บไซต์สำหรับการตรวจสอบผมใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองได้ง่ายมากๆครับนอกจากที่ได้รับคนละ สามพัน แล้ว วันนี้มีผู้ได้รับถึง หกพัน ก็มีครับ นั่นคือกรณีที่มีเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบ สอง คนก็คือมีลูก สอง คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากมีลูก สอง คนที่อายุแรกเกิดจนถึง หก ขวบ ก็จะได้รับ สอง สิทธิ์ คือ สามพัน สอง คน รวมเป็น หกพัน บาทนั่นเองครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้า และวิธีการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน ที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ดีๆ ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ